ไปดูหมอลำใจเกินร้อยครั้งแรกประทับใจมากโดยเฉพาะน้องแดนเซอร์ชื่อออยโอ้ฝากลูกออยด้วยนะครับ เต้นอยู่แถวหน้า คนนี้ก็เก่งขยันเก่ง ลูกเป็นคนดีก็เลยได้เจอแต่คนดีๆโว้ยแม่ กว่ามันจะตกตะกอน กว่ามันจะลงตัว แต่ใดๆแล้วทุกอย่างมันก็บ่แน่นอนดอก มันไม่มีอะไรครอบจักรวาลนะแม่ แต่เราก็พยายามจัดการจัดสรรให้มันดีที่สุด พี่ออดบอกว่าเจอกันสามสิบจ้าเจอกันครับ เดี๋ยวผมลงไปนี่ก็ได้ครับ เหมือนมีคนแม่เพิ่นมาจ้างหมอลำเราเพิ่นสิ ช่วงนี้คือเป็นหนาดีๆ เจ้าภาพมาด้วย สวัสดีครับ แล้วไปนี่
สูตรใหม่ซิต้าเอเอสกัดบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่สวัสดีครับ
ลดที่สอง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอ็มร้อยห้าสิบ
อาร์ตถือกล้องให้อ้ายนะ บอยอันเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เมื่อกี้
คณะฝรั่งระดับตำนานภาคปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำใจเกินร้อยระเบียบวาทศิลป์และสามารถเพชรบ้านแพงผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เกินร้อยในปีนี้ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี เอ็มร้อยห้าสิบ เราจัดให้จัดหนักจัดเต็มออกใหม่ รุ่น Limited Edition อย่างฟ้าเหลือง
ให้ลูก
สิบ บาท รสดั้งเดิมอร่อยเข้มแบบ เอ็มร้อยนี่คือการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลปีที่เก้าครีมบำรุงผิวซิต้าสูตรใหม่มีแจ็คสูตรแม่โต
มีสี่สูตรค่ะ
สูตรไหนเนี่ยครับผม
สูตรที่หนึ่งคือสูตรบำรุงคอลลาเจน
สูตรที่สอง
สูตรที่สองสูตรทานาคา
สูตรที่สาม
สูตรที่สามสูตรซากุระ
และสูตรที่สี่
สูตรที่สี่สูตรสาหร่ายแดง
นะคำถามจะใส่สูตรไหนเนี่ย
ที่ผมดีที่ศูนย์ค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณอะไร
ฝากอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับพี่น้องค่ะเอ็มร้อยห้าสิบวันนี้ลิมิตชีวิตเกินร้อยผู้ให้กระสร้างสนับสนุนของมั่งเกินเกินร้อยนะคะออกไม่อย่างฟ้าเหลืองสีฟ้า
สิบบาท
รสชาติดั้งเดิมจะออกขวดใหญ่กว่าเก่าราคาถูกกว่าเก่าสีฟ้าพี่น้องหันฟังลองฟังน้ำห่วงหาเนาะยางใส่ตั้งกาเลยซื้อมากินขวดเดียวเนาะตาซึม
ขันซื้อขวดที่สองแล้ว
หัวสูงเจลงเลย
ที่สูง
สูงเจ้าคนเอาแก้วก็เลยที่เราเอา
ตอนนี้เอ็มร้อยห้าสิบของเขาประกาศผู้โชคดีแล้วและพี่น้องเด้อผู้ใดที่ส่งไปเอ็มร้อยห้าสิบตั้งแต่ เปิดฤดูกาลมาจนถึงมือนี้ข้าเจ้าจับ ไล่สู่ประกาศผู้โชคดีแล้วรับรางวัลนะคะ
แม่นะครับ ใครที่ร่วมกิจกรรมดีๆกับทางเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับปลดหนี้ทุกๆชั่วโมงปลดหนี้พี่น้องทุกๆชั่วโมงนะครับผมแจกสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่น บาทและก็แจกเพิ่มนะครับวันหวยออก หนึ่งแสน บาทนะครับ
แน่ค่ะตอนนี้
รางวัลใหญ่แบบนี้
ได้คือผู้โชคดีก็ออกมาแล้วอย่างเป็นทางการคือคุณพุทธิชัยเจือปทุมคุณทัศนีแก้มดีคุณสิริยาบุตรวงคุณปานใจยีระคุณสุรเดชน้ำแก้วคุณพรศักดิ์สร้อยจิตนี่คือผู้โชคดีเออ
เอกครับผู้ใดอยากร่วมกิจกรรมกับท่านเอ็มร้อยห้าสิบเพียง add ไลน์นะครับ แอท เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ พี่น้องส่งรหัสไฟฟ้าสะสมแต้มเอ็มพี่น้องมีสิทธิ์ลุ้นปลดหนี้กับทางเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับเพียง add ไลน์ แอท เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์นะครับส่งรหัสไฟฟ้าพี่น้องมีสิทธิ์ลุ้นปลดหนี้สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่น บาทครับมือเรียกออกพี่น้องสูงสุดหมื่นละหนึ่งแสนบาทเป็นต้นครับ
นะ อะไรนะ
อานอกจากนั้นฝากผลิตภัณฑ์บอลแพ้ของมูลหาบอยสิใช่ของเฮานะพี่น้องเด้อ
พี่โบ
นี่อย่างแน่ครับ
อามียาสีฟัน
ครับผม
ยาสระผมมาใหม่ล่าสุดที่อาบน้ำปูนิสัย
ครับ
ตามกันมาด้วยติดติดทีมอาบน้ำทีแรกไปกินของซอยเอรดีนะครับฝากพี่น้องสื่อทีมเยี่ยมติดซ่านไว้แต่ใส่
มีมีเจ้าผู้กับยาสระผมขายดีนะมันจะลากเข้าไว้
เสียมึง
โฆษณาแล้วจะว่า เปิดตัวให้ในแม่นมาเป็นบางตัวนี่
พระเจ้า อุ้ย
คิวงานอยู่ที่เพจคณะนะครับต้องดูคิวงานตรงนั้น
ไม่ไกลเลยไม่ไกลเลย
ขอแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบเราถึงเป็นรายการนะเมื่อกี้ขอดนตรีหน่อยครับ
ปากก็จืดแต่ว่า ลืม
เปิดตัวแล้วก็เป็นผีพระเรื่องเด็ก
ครับแม่แม่ลาตี <laughs> ในวันที่เท่าไหร่ก็แม่
ในวันที่สิบสอง
สิบสองยี่สิบสองมีนาเจ็ดศูนย์ ยี่สิบสองมีนาเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวนี้เดือนกุมภาพันธ์ปีเจ็ดศูนย์มีงานแล้วประมาณสิบแปดงาน ปีเจ็ดศูนย์ เอองานนี้เป็นบองานนี้มีนา เนี่ย ขึ้นห้านแล้วเดี๋ยวให้เมโนมาอาดไล่ทั้งขางนี่ก็ได้ ไม่เด
หมอลำใจ
เดี๋ยวเราจะไปส่งพี่บอยก่อนนะครับ
เลยไม่มี
ตอนนี้ใช่แค่ยังแค่ รถบ้านหาขั้นแกแต่เดียว
ผู้ใดจะภาพของเราถูกเรา
พี่น้องจะได้พบกับ
กับกับกับ
พระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน
งานงานงาน
พระเอกหนุ่มผู้เสียงก้องสว่าง
วันวัน
ร้องเพลงไพเราะเสียงดี
ดีดี
ร้องเพลงไม่มีไหล
ไหลไหล
พอมีไหนจะกินเสียงว่าเหตุไม่เสีย
เห็นพี่บอยโพสต์
กับฟังซอยกัน
ว่าวัดนี้มีความสำคัญ
พี่น้องพร้อมหรือยัง
ตั้งแต่ผมมาอยู่ระเบียบมาสุปี
จะได้สองแล้ว
มาสุปีจนมาแยกเป็นวงของตัวเองหลวงพ่อ
จะได้พบกับ
มาตอนแรกมาขอ หลวงพ่อผมขอมาล่ำแม่บุญประจำปีอ่ะให้ให้พี่น้องอุดรเพื่อได้เห็นผลงานตอนปีที่แยกมาตั้งวงเป็นของตัวเองปีแรกนะครับ มาขอหลวงพ่อ แล้วก็ได้งานแถวนี้หลายตะกี้บ้านหน้าแบกบ้านแซ่แร่บ้านเหียงล่ำ
ด้วยความรักด้วยความเมตตาจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนฝรั่งหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดมาได้เก้าปีด้วยการ
หลายงาน นะครับ โดยเฉพาะวัดนี้คือมาทุกปีเลย
ผลงานการแสดงเพื่อเป็น
แต่ก่อนหลวงพ่อ
วันนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงมาพบกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอย
บอกไอ้อามน้อยเขียนซื้อหลวงพ่อเจ้าคุณเลย
จบแล้วค่ะ เราไปจะไปดูข้างเวทีกันนะคะ